สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาหลังครบธงชาติ วันนี้อยู่กับผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับจัดพิธีประกาศเกียรติคุณของผู้รับราชการ จนครบเกษียณอายุและพิธีสวนสนามของกองทหารเกียรติยศผสมสามเหล่าทัพ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของกำลังพลที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาจนถึงวาระเกษียณอายุราชการ ที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพื้นที่ศรีสมานพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณของผู้รับราชการจนครบเกษียณอายุและพิธีสวนสนามของกองทหารเกียรติยศผสมสามเหล่าทัพสำหรับรองปลัดกระทรวงกลาโหมนายทหารนายชั้นนายพลและกำลังพลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่เกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยปลัดกระทรวงกลาโหมได้กล่าวสดุดีขอบคุณกำลังพลทุกนายที่ได้ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่ก่อให้เกิดคุณูปการต่อกระทรวงกลาโหมกองทัพและประเทศชาติสำหรับพิธีดังกล่าวนั้นสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้จัดขึ้นก็เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้เกษียณอายุราชการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาบนพื้นฐานของความถูกต้องยุติธรรมมีความซื่อสัตย์มาตลอดชีวิตรับราชการมีกำลังพลซึ่งรับราชการมาครบกำหนดเกษียณอายุราชการจำนวน สองร้อยสี่สิบหก นายซึ่งคุณงามความดีของทุกคนจะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนรุ่นหลังสืบไป
ก็จะมีการจัดนะครับชุดในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันการลักลอบหลบหนี ของบุคคลแรงงานต่างด้าวและ ได้เพิ่มมาตรการในการป้องกัน โควิด สิบเก้า ในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการปฏิบัติงานครับ
กองทัพเรือนะครับจัดหมู่เรือลำเลียงกำลังพลผลัดเปลี่ยนเคลื่อนกำลังจากเรือสู่ฝั่งณค่ายจุฬาภรณ์หาดบ้านทอนจังหวัดนราธิวาสเพื่อผลัดเปลี่ยนกำลังพล กองทัพเรือนะครับจัดตั้งหมู่เรือลำเลียงกำลังพลผลัดเปลี่ยนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนาวาเอกประสงค์ชัยมณีเป็นผู้บังคับหมู่เรือลำเลียงกำลังพลผลัดเปลี่ยนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังประกอบด้วยเรือหลวงอ่างทองเป็นเรือหมู่เรือหลวงกันตังเป็นเรือคุ้มกันในพื้นที่ชุดปฏิบัติการพิเศษและชุดปฏิบัติงานชายหาดพร้อมด้วยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเดินทางจากฐานทัพเรือสัตหีบถึงหาดบ้านทอนจังหวัดนราธิวาสปฏิบัติการเคลื่อนกำลังจากเรือสู่ฝั่งเพื่อส่งกำลังและกำลังพลและยุทโธปกรณ์ณค่ายจุฬาภรณ์หาดบ้านทอนจังหวัดนราธิวาสในการนี้นาวาเอกปรัชญาหานเทียมรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเป็นผู้แทนในการรับและส่งกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดภาคใต้ของกองทัพเรือพร้อมยุทโธปกรณ์สืบเนื่องจากเหตุการณ์ไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งกองทัพเรือได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติของกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา กองทัพบกนะครับยังคงส่งทหารลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นกันที่กองทัพภาคที่หนึ่งครับโดยศูนย์รับส่งประชาชนผู้ป่วยติดเตียงที่ด้อยโอกาสในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อพบแพทย์ตามนัดภายใต้โครงการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสของกองทัพภาคที่หนึ่งให้บริการรับส่งผู้ป่วยจำนวนสองรายได้แก่นายมานะอายุเจ็ดสิบสี่ปีอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร เส้นเลือดหัวใจอุดตันนำส่งโรงพยาบาลวชิรพยาบาลและนางสำอางอายุแปดสิบเอ็ดปีอาการป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงนำส่งโรงพยาบาลศิริราช ขณะที่กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนลงพื้นที่สร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองสว่างอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ในเรื่องมาตรการการเฝ้าระวังตนเองตามมาตรการการแพร่กระจายของเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกการใช้ชีวิตตามวิถีใหม่รักษาระยะห่างระหว่างบุคคลการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนในชาติและการแจ้งเตือนเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติพร้อมทั้งการปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยพิบัติดังกล่าว ส่วนตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อครับ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่าเราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือจุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับตรวจติดตามการฝึกทหารใหม่ตามมาตรการป้องกันโรคลมร้อนตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาทหารบกที่มีความห่วงใยน้องๆทหารใหม่ทุกคนเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน พลตรีวัฒนาฉัตรรัตนแสงเสนาธิการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีพร้อมคณะร่วมเป็นผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษลงพื้นที่ตรวจติดตามการฝึกของทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลัดที่หนึ่งที่เขาเข้ารับราชการทหารในหน่วยรบพิเศษณหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารที่ สามสิบห้า ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตามที่ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษมีความห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของทหารใหม่โดยเฉพาะในห่วงของการฝึกเบื้องต้นในสภาพอากาศที่ร้อนจัดโดยได้เน้นย้ำให้หน่วยฝึกทหารใหม่ทุกหน่วยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและมีมาตรฐานการฝึกตามที่กองทัพบกกำหนดมีการเฝ้าระวังป้องกันการเจ็บป่วยจากความร้อนของทหารใหม่ที่อาจเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาการฝึกโดยทุกหน่วยต้องฝึกประเมินความเสี่ยงตลอดจนมีทักษะในการจัดการดูแลปฐมพยาบาลทหารใหม่ที่เกิดการเจ็บป่วยจากความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อลดอัตราการเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากโรคลมร้อนตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาทหารบกที่มีความห่วงใยน้องๆทหารใหม่ทุกคนเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน ภายหลังทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับได้เข้ารับราชการมาเข้าสู่การเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วในช่วงนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปฟังความรู้สึกของพลทหารกันว่าการเข้ามาเป็นทหารนั้นได้ให้อะไรกับพวกเขาบ้างและพวกเขาอยากจะมีอะไรอยากจะบอกกับคนทางบ้านไปติดตามได้จากรายงานครับ
ครับผมพลทหารวิทัยบุญเงิน ครับผมมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จบการศึกษามสามครับ สมัครมาครับ รู้สึกแบบ ทางบ้านก็ไม่ค่อยมีฐานะก็เลยรับสมัครมาครับ เพื่อจะดูแลคนทางบ้านครับ ช่วงแรกๆก็ยังปรับตัวไม่ได้หรอกครับพออยู่ไปอยู่มาก็ปรับได้ครับ ก็ อยู่บ้านมันก็เหนื่อยกว่าครับเพราะมันทำงาน เพราะยังยังได้ อาบน้ำกินข้าวนอนแบบออกกำลังกายนะครับอยู่บ้านมันก็ไม่ค่อยได้ออก ผมขอขอบคุณพันโทสินชัยภูงามครับที่ได้ไปเยี่ยมบ้านผมครับ รู้สึกมีเกียรติมากนะครับ เขาเห็นผม ทางบ้านไม่ค่อยดีเขาก็เลยไปเยี่ยมครับซื้อของซื้ออะไรไปให้ครับมอบเงินมอบอะไรให้ครับรู้สึกดีครับรู้สึกขอบคุณมากครับ รู้สึก ชอบแล้ว แบบเขาภูมิใจนะครับแบบคนแถวบ้านก็ไม่มีเคยผู้พันก็ไม่เคยไปเยี่ยมใครนะครับ บ้านบ้านผมบ้านหลังแรกนะครับ ทั้งเสื้อผ้าทั้งของขนมขนม ของเล่นครับแล้วก็เงินครับ พวกน้ำดื่มครับ อยากจะขอบคุณผู้พันอย่างมากครับแบบเป็นเกียรติที่ได้ไปเยี่ยมบ้านของผมครับ ผมก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับ อยากบอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงคนทางนี้ครับกินอยู่สบายดีครับแล้วก็ได้กลับแล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
สวัสดีครับผมพลทหารทินินชัยรำ มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จบการศึกษาชั้นปวส แผนกช่างโยธาครับ จับได้ใบแดงครับ ก็ตื่นเต้นครับ นอนไม่หลับแล้วก็กังวลเป็นห่วงคนทางบ้านครับ ก็แตกต่างจากอยู่บ้านมากครับ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่อยู่บ้านตอนอยู่บ้านไม่ได้ทำ เช่นตื่นเช้าออกกำลังกาย วิ่ง กินข้าวเป็นเวลา ครับ มีภรรยาคลอดบุตรระหว่างมาฝึกทหารนะครับ ก็อยากเจอหน้าลูกชายครับ ก็ขอขอบคุณพันโทสินชัยภูมิงามที่ พาผมไปเยี่ยม บ้าน ได้เจอลูกหน้าลูกชายครั้งแรกครับ ก็พูดไม่ออกครับตื้นตันครับดีใจครับน้ำตาไหลในครั้งแรก ก็ดีใจครับคอยมีคนดูแลเอาใจใส่ แล้ว พามาเยี่ยมบ้านได้เจอหน้าลูก แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่เห็นผมได้ใส่ชุดเครื่องแบบทหาร ฝากพ่อกับแม่ครับดูแลสุขภาพร่างกายดีครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้ ลูกโตไวๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เมียดูแลลูกชายให้ดีครับ อยู่ทางนี้ผมสบายดีครับกินข้าวอร่อยนอนหลับสบายครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ คิดถึงครับเดี๋ยวก็ได้กลับไปดูแลแล้วครับ
จะเป็นเหมือนแรงใจ ยามที่เธอต้องการ ให้เธอมีวันที่ความใฝ่ฝันเป็นจริง
และสำหรับวันนี้นะครับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนหมดเวลาลงแล้วเราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีครับ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมา